ดีครับทุกคน มื้อนี้มางมหมักหอยลายน้ำจืดไปผัดใบกะเพรากันทุกคน ฮะ <laughs> แม่นอยู่ แม่นมั้ง เออ เพิ่นหว่านแหทุกคน เพิ่นถาม ลูกน้อยๆทุกคน ผัดใบกะเพราได้คือกันล่ะ ไปผัดใบกะเพราเนาะ ผัดใบกะเพรา นี่ทุกคน บ้านข่อยก็เอิ้นแมงปิดตาทุกคน <laughs> นี่ บ้านข่อยก็เอิ้นแมงปิดตาทุกคน แมงวีนั่นแหละทุกคนที่เขาบินอยู่บนฟ้าทุกคน ตอนนี้เขากำลัง นี่เขาใกล้จะ เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งบ่โดนเขาก็จะขึ้นไปอยู่นำนี่ ยอดไม้แล้วทุกคน พออยู่ในยอดไม้ปีกเขาก็จะแตกออกมาเห็นบ่นี่ เขาใกล้จะมีปีกแล้วทุกคนนี่ปีกเขาเริ่มออกแล้วเห็นบ่นี่ ปีกเขาเริ่มออกแล้วทุกคน พอสำนึงเขาจะไปบินอยู่บนฟ้านี่ทุกคน นี่ เห็นบ่ อันนี้เขาโตใกล้จะเต็มที่แล้วทุกคน เห็นบ่ปีกเขาเริ่มออกมาทุกคนนี่ พอสำนึงเขาก็ไปอยู่บนกิ่งไม้นี่ ปีกเขาออกเขาจะบินเลยทีนี้ หอยลายลูกน้อยๆทุกคน แล้วผมจะเอาไว้ผัดใบกะเพรา บ่ได้กินเนื้อดอกกินน้ำซุปเขาทุกคน อร่อยดีคือกัน นานๆกินที ปีนี้ก็เพิ่งนี่ละ ครั้งแรกละ หอยลายน้ำจืดทุกคน หอยลายน้ำจืด ปีนี้ลูกเขาหน่อยๆนิดเดียวเองเป็นน้ำบางปี บางปีในกลางเดือนเมษายน ลูกบักใหญ่นะ ใหญ่กว่านิ้วโป้นิดๆถือว่าเขาสมบูรณ์เต็มทีละ ปีนี้ พฤษภามื้อนี้วันที่7พฤษภาแล้วเขาลูกเขายังน้อยๆนิดเดียวเอง โชวานแห ปลาหมูใส่ให้แหน่จาก10โล20โล หาเวิ้งน่ะมันอยู่แถวๆหลังเจ้านั่นละ หมูเขาคือหมานแท้ว่าได้เทื่อ30โล40โลเขายังได้อยู่ ลูก สวยอยู่ทุกคนลูกสวยอยู่แต่เขายังบ่ใหญ่อยู่อันนี้ผัดใบกะเพรา ใส่ซอสใส่หยังเข้าไปก็แซ่บด้วยทุกคน น้ำเขาจะออกนิดๆผมว่าอร่อยดีอยู่ดิ เขาก็มีหลายแนวอยู่ครับ มักหอยลายนำ้จืด เขาชอบอยู่ข้างตลิ่งแม่น้ำทุกคน ทั้งสองฝั่งเลยทุกคนเขาจะหลายจั่งซี้ละ แต่ผู้อื่นเขาก็ คนในหมู่บ้านเขาก็บ่ค่อยกินกันทุกคน แต่กินนานๆ นานๆเขาจะลงมางมเทื่อหนึ่ง นานๆก็จะลงมางมเทื่อหนึ่ง หลายๆเดือนพุ่นละ เขาไปทำกับข้าว หลายแฮงทุกคน แต่ปีนี้ก็ถือว่าบ่หลายปานใดครับ ปกติ บางปีนั่นโอ้ย เม็ดคูณเม็ดเนี่ยได้เป็นครึ่งถุงปุ๋ยเลยครับ เขาจะอยู่กันเป็นพันเป็นพันเลยซ้อนกันเป็นพันเป็นพันก็อัดอัดอัดกันอยู่นะ ปีนี้ถือว่าหน่อยแฮงหรือว่าหน่วยเขายังหน่อยวะ แต่ทุกปีจะหลายเต็มไปหมดเลยล่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ คนหมู่บ้านเขาก็บ่ค่อยกินกันเนาะเขากินเขาก็เบื่อนานๆเขาจะมาเอาไป ผัดใบกะเพราจักเทื่อหนึ่ง ส่วนมากก็มีแต่คนต่างถิ่นถ้าน้ำบกกว่านี้จะมีแต่คนต่างถิ่นมางมเอา เขามางมบ่ แต่คนต่างถิ่นเขาก็งม เขาก็เอาไปขายให้คนในหมู่บ้านเขาก็มีบางคนเขาก็บ่มีเวลาจะมาเนาะบางคนก็ ฝากงมไปขายให้กัน แบบคนที่เขาอยู่ห่างไกลแม่น้ำเนาะ ทั้งพุ่นเพิ่นหว่านแหทุกคน เพิ่นหว่านแห เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงแมวหลาย ว่าหว่านแหแล้วเอาปลาขาวน้อยไปทอดให้แมว แม่นบ่บุ แม่นเหรอวะ หอยจูบน้อยก็มีทุกคนน่ะสายพันธุ์อิหยังบ่สั้นๆก็ปอกล็อกจังซี่นี่ หอยจูบน้อยครับ จักสายพันธุ์อิหยังก็บ่ฮู้เด้อสั้นๆก็ปอกล็อก มาเล่นน้ำแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ ปลาช่อนก็ได้อยู่ทุกคนสองตัว พยายามหลอกมาได้ปลาช่อนมาอยู่สองตัว ว่าจะ เฮ็ดเมนูหยังดีเนาะ ก็ถือว่าหลายแฮงอยู่ครับ ถ้าเฮาบ่เลือกกินก็กินได้อยู่ครับ เฮา เอาไปผัดใบกะเพราเนาะ แป๊บเดียวยังได้บักหลายเนาะ บ่ทุกคน นี่ ก็นอนอยู่ ข้างๆตะลิ่งทุกคน ก็นอนอยู่ข้างตะลิ่งเนี่ยเต็มไปหมดเลย นี่ บ่ เขามานอนอยู่ข้างตะลิ่งเต็มไปหมดเลย ผัดใบกะเพรา เผ็ดๆ กินน้ำซุปเอาเนื้อเขาบ่มี เนื้อเขาหน่อยเดียวนี่ มักหอย หอยขมเขาคือลงมาอยู่น้ำมูลได้จังใดหอยขมปกติเขาอยู่ในขี้โคลนขี้ตมเลยทุกคนนี่ มักหอยขมนี่ มาอยู่จังซี่ได้จังใดนี่ มักหอยขม หน่วยสั้นๆสายพันธุ์อิหยังก็บ่ฮู้นะหอยขมหน่วยสั้นๆจังซี่ เห็นบ่ทุกคน ว่าทุกคน นี่ เห็นบ่ ผัดใบกะเพรา ผัดใบกะเพรา เผ็ดๆทุกคน ข้าวเหนียวจ้ำเอาน้ำซุปเขาคงจะอร่อยดีข้าวเหนียวร้อนๆ เห็นบ่ หอยมากแล้วนี่ หอยขมก็มีหลายอยู่เด้อหอยขมลูกน้อยๆจักสายพันธุ์อิหยังก็บ่ฮู้ครับ ลูกน้อยๆสั้นๆก็ปอกล็อก สายพันธุ์อิหยังเนาะหอยนี่ก็ได้ นี่หมกหอยสายพันธุ์นี่โหดแห้งเลยทุกคน นี่ หมกหอยสายพันธุ์นี่โหดแห้งเด้นี่ หมกหอยสายพันธุ์นี่โหดแห้งเด้นี่ ลูกเขาตัวน้อยๆหนึ่งแต่ว่าเขาชอบกินแบบ ของสดๆดีทุกคน คือจังพวกปลาพวกหยังจังซี่ทุกคน ถ้าเขาจับปลาได้แล้วเขาบ่ปล่อยเด้ทุกคน แบบเขามีบ่มีมือแต่เขาจับได้แนวใดบ่ นี่ แต่ผมใส่รอบไว้นี่ แต่ผมบ่ได้มายาม 2-3 มื้อนี่ แต่ปลาติดรอบผมนี่ เขาจะไปจับอยู่ 4-5 หน่วยหรือ 10 หน่วยนะปลาผมตายมาแรงแก่งเลยเขาจะจับเขาจะดูดกินเนื้อปลาหรือหยังก็บ่ฮู้นี่มันหอยอันนี้โหดขนาดนี้นะ หอยลูกน้อยๆนิดเดียวเองว่าทุกคนนี่ ลูกน้อยๆนะ โหดขนาดนี้มาหอยอันนี้ โอ้หลายแห้งครับ เต็มไปหมดเลย นั่งเอาที่จะมองเดียวก็เอาว่าหมดทุกคน หลายคักหลายแน่ พูด เห็นบ่ทุกคนพูด พูด เห็นบ่ เต็มไปหมดเลย หอยลายน้ำจืด กับหอยลายทะเลอีก เขาจะใสๆขาวๆน้อยหนึ่งทุกคน โตก็ความใหญ่เขาก็บ่ค่อยได้แตกต่างปานใดดอกตามที่ผมสังเกตเบิ่งหอยลายทะเล แต่ผมบอกผิดก็ขอโทษเด้อตามที่ผมเคยเห็นเนาะ ตามที่ผมเคยเห็นผมเห็นเขาใหญ่กว่านิ้วโป้มือน้อยนึงนะหอยลายทะเลก็ได้จักแม่นบ่แม่นแต่ตามที่ผมเคยเห็นนะว่า ก็อันนี้คือกันล่ะมักหอยอันนี้คือกันทุกคน หอยลายน้ำจืดเฮานี่คือกันล่ะนี่ หอยลายน้ำจืดเฮานี่คือกัน แต่เขาใหญ่เต็มที่นี่ก็ตามที่ผมเคยเห็นนี่ก็ใหญ่กว่านิ้วโป้มือนิดนึงอย่างนี้ทุกคนแต่ลูกเขาบ่ยาวดอกเขาก็จะยาวกว่านี้นิดนึงนี่ล่ะ บ่ค่อยยาวปานใดแต่เขาจะใหญ่ประมาณนิ้วโป้มือนี่ล่ะหรือกว่านิ้วโป้มือนิดนึงแค่นั้นเอง ทุกคนเห็นว่าเต็มเลย เต็มไปหมดเลย มักหอยจังสี่ก็เอิ่นมักหอยอหย่างเนาะนี่ผมบ่เคยกินจักเถื่อเขากินได้บ่บุ นี่ ผมบ่เคยกินจักเถื่อเลย จักเขากินได้บ่บุมักหอยจังซี่ มีหลายคือกันนี่ทุกคน มักหอยจังซี่ไหม บ่ทุกคน ผัดใบกะเพราร้อนๆทุกคน ใส่เครื่องดีๆทุกคน ข้าวเหนียวร้อนๆจำ ผมว่าต้องแซ่บแน่นอนนะทุกคน ผมว่าต้องแซ่บแน่นอนล่ะ ฮะ ช่วยก็ เจ้านะ เจ้านะ เพิ่นถามข่อยทุกคนเห็นบ่ เพิ่นพายเรือ ฮะ โอ้ยเปียกโอ้ย หอยลายน่ะเต็มอยู่ เออ งมว่าที่เอาไว้ผัดใบกะเพรา เพิ่นถามข่อยทุกคนเพิ่นมาแต่ ไปยามรอบเพิ่นมา เพิ่นถามข่อยเพิ่นถามภาษาเพิ่นบ้านว่าเฮ็ดหยังนะหว่านแหเถอะว่าผมว่าบ่ได้หว่านแห ผมอันนี้ เก็บหมักหอย เอาหมักหอยลายไปผัดใบกะเพราทุกคน เพราะทุกคน หมักหอยสายพันธุ์นี่ก็หลายแห้งเด้นี่ อู้ นั่งเอาอยู่หม่องเดียวก็เอาบ่หมดทุกคนหลายสุด หอยลายน้ำจืดครับ เห็นบ่ หอยลายน้ำจืด อันนี้ลูกหอยอหย่างเนาะว่าลูกหอยกาบก็บ่แม่นนะนี่ โอ้ ได้หลายแฮงทุกคน ได้หลายแฮงอยู่ถ้าผมตั้งใจหาดีๆจะได้หลายบักอย่างคักเลยทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ พุด บักหลายนึงทุกคน นั่งเอาหม่องเดียวบ่ต้องไปไสเลยทุกคนเห็นบ่ พุด พุด หอยลายน้ำจืดทุกคน นั่งงมเอาหม่องเดียวเต็มไปหมดเลย แต่ผมบ่เอาไปหมดนี่ดอกทุกคนผมจะเอาไปน้อยๆนึงแค่นั้นละเดี๋ยวผมจะคัดปล่อยเขาลงน้ำอีกเนาะเอาไปมันก็กินบ่หมดเสียดายเนาะให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปเนาะ เห็นบ่ผมงมข้าวเดียวได้บักหลายนึงทุกคนเห็นบ่ บักหอยลายน้ำจืดไหม หอยลายน้ำจืดบ้านเฮานี่แหละภาคอีสานบ้านเฮานี่แหละ ก็พอได้ผัดใบกะเพราอยู่ทุกคน อาจารย์มื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับผม